ไม่รอช้าครับไปพบกันเลยนะฮะกับเหล่าพรีเซนเตอร์ BUS Because of You I Shine
Paprika Cornae
Yeah
Cornae
Yeah
จะไปหาเธอ every day
Hey
ใจมัน say yes
Say
เธอไม่ฉันไม่มีเท Potae Paprika Cornae จะไปหาเธอ every day
POPACORN
ใจมัน say yes
Potae
ไม่มีเท
Yeah, yeah.
จะกี่หน้าร้อนจะกี่หน้าหนาวก็ไม่ต้องพักไปต่อเลยนะกับโปเต้
ว่าไงว่าไงน้องๆ BUS สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ชื่นใจวันนี้มารอกันตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะอ่ะก่อนอื่น ทักทายแนะนำตัวกันก่อนเลย เชิญเลยฮะ
ครับผม seven eight nine
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS หล่อไหม โอ้โห วันนี้บอกเลย ความหล่อเกินร้อย ความอร่อยเกินล้านนะฮะ
นี่
<laughs> ความน่ารักเต็มงานแน่นอนนะฮะวันนี้เอาล่ะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้อารันเป็นตัวแทนก่อนเลยนะครับ ได้ได้ทักทายทุกๆคนที่มาวันนี้มากันเยอะมาก
ครับผมผมอลันนะครับ ตัวแทนของโปเต้นะครับผมอยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผมคือรู้ว่าทุกคนมาตั้งแต่เช้า แล้วก็มาจากทั่วประเทศด้วยก็ขอบคุณที่มาหาพวกเราบัสนะครับ
เออ น่ารักมาก เอาคุยคุยเล่นอัปเดตชีวิตกันก่อนได้ไหม
ครับ
เราก็ไม่ได้เจอกันพักหนึ่งจริงๆ แล้วมีงานเมื่อต้นเดือนที่เราเฉียดๆกันใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมใช่ครับ
เออ เป็นไงบ้างช่วงนี้
แล้วถามถึงคนที่เพิ่งกลับมาจาก
ดีครับ
อ่าขุนพลหรือเปล่า
จากมิลานดีกว่า ขุนพลและภูนะครับ
นี่ อ่าภูหรือเปล่า เป็นไงบ้างได้
เป็นไงเป็นไง
ก็ดีครับผมไปรู้สึกว่าได้ประสบการณ์เยอะมากจากที่นั่นแล้วก็ได้เจอแบบว่าอ่าพี่ๆศิลปินหลายคนแล้วก็ได้พูดคุยกันเล็กน้อยแล้วก็อ่าขอบคุณทางแบรนด์เขาด้วยที่พาทั้งผมแล้วก็น้องภูไปครับผมครับ
เออ เออภูครับว่าไง
ครับผมก็ <coughs> ก็จริงๆพี่ขุนก็พูดไปประมาณหนึ่งแล้วก็จริงๆก็กลับมาดีใจมากครับ เพราะว่าเอาจริงคือไปที่นู่นรู้สึกว่าพอไม่มีทุกคนอยู่ใกล้ๆแล้วมันคิดถึงครับก็เลยกลับมาหาคิดถึงเพื่อนๆด้วย จริงๆยังไม่ได้ขอบคุณเพื่อนเลยหมายถึงว่าขอบคุณเพื่อนๆที่แบบช่วยแชร์ชิ้นงานขอบคุณแฟนคลับที่คอยแบบปั่นเทรนด์ให้ทั้งผมทั้งพี่ขุนเลยก็มันมีผลต่อพวกเรามากขอบคุณมากครับ
น่ารักมาก
ครับ
ครับ
ได้แชร์ชิ้นงานกัน มีอยู่รูปหนึ่งแบบชอบมากเลยที่ยืนอยู่หน้ากระจกแล้วก็ แบบ
อ๋อ
ไม่ใช่แฟชั่นอันนั้นอันนั้น swag swag
เออ ทำให้ดูสักทีได้ไหมฮะ ใช่ swag swag มาฮะ
swag swag
ด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย เห็นไหมคน
โอ้
แบบ ขุนพลแบบแลบลิ้นอ่ะใช่ป่ะสักอย่างนะเออหนึ่งสองสาม
เป็น เอ้ย
เอ
เออ
อ มันต้องอย่างนี้
พี่ยงลงด้วยนะครับ
เอาเออใช่
แคป ชั่น
Snap Snap by พี่ยงครับ
เออ snap ไปพี่ยงโอ้โหพ่อจัดให้
ใช่ จริงๆคนคนถ่ายก็ทำนะครับ แต่เขาไม่เห็น คนถ่ายก็ทำเหมือนกัน
คนถ่ายก็ทำแต่ไม่เห็นเอออะไรอีกมีอะไรอีกเรื่องเรื่อง
เอ้า
cover project
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อลันก็ปล่อยไปแล้วป่ะ
เอ่อปล่อยไปแล้วทั้งหมดสี่คนครับผม
สี่คนด้วยกันเออ
เริ่มด้วยภูกับเพลงเพลงอะไรเพื่อน
เธอกลับบอกว่าอย่าพยายาม
present
อย่าพยายามอีกเลย
เอ
แหม
ประมาณ
อ
เขามาอย่างนี้แล้วต้องแบบ
นี้ประมาณนี้
อ่าฮะ ดีเลยคนละท่อนกันเลยดีกว่าอ่ะใครต่อใครต่อ
ผมครับ
อ่ะอลันฮะจัดไป
Baby, you look happier, you do. My friends told me one day I'll feel it too.
ประมาณนั้นแล้วกันครับ
อ่าขุนด้วย
อ่า
มีคนก่อนนะ
เป็นฮาร์ดก่อนดีกว่า
อ่า
อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ได้ยินว่าทำเรื่องไว้
ครับ
ทำเรื่องไว้คุณต้องรับผิดชอบ
ก็คือ
ใช่จริง
เมื่อคืนนี้เขาน้ำท่วมกันหมดเลยนะฮะ เพราะเราใช่ไหม
อาจจะใช่มั้งครับอาจจะยัง
ไม่ยังร้องไม่ได้เพราะยังไม่มีฝนไง
อ๋อแล้วคือ
เพราะเพลงพี่ฮาร์ทคือเธอมากับฝน
งั้นวันนี้อย่าร้องไหม
ใช่
วันนี้ห้ามร้องฝนมา
เดี๋ยวเราลองดีกว่าลองเรียกฝนซะหน่อยดีกว่า
หรือหรือหรือว่ามันมันหมดไปแล้วเมื่อวานไง
อ๋อ
ลองได้
อยากอยากให้ร้องไหมฮะ โอเค
อ่า เธอมากับฝน สวยตรงที่เดินตากฝน
ฟ้าผ่าด้วยปะเนี่ย โอเคประมาณนี้พอประมาณนี้พอ
ป้อง
<laughs> ประมาณนี้พอแอบเสียวๆเหมือนกัน
ร้องแบบระแวงระแวง
<laughs> หอมปากหอมคอ พี่ขุนครับ
ครับผมผมเดี๋ยว ขอจั่วขอจั่วการ์ดไว้ก่อนผมเพิ่งเป็นหวัดมานะครับผมอาจจะยังร้องไม่ค่อยได้เดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยร้องก่อนนะครับ
อ่า
แต่แต่วันไหนที่ผมหายหวัดแล้วเสียงดีแล้วผมจะร้องให้ฟังโอเคไหมฮะโอเคนะโอเคครับ five six seven All I dream of is your eyes. All I long for is your touch. And darling, something tells me it's enough. Mm. You can say that I'm a fool,
ทั้งเพลงมั้ยเนี่ย
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
and I don't know very much,
ลิขสิทธิ์
ตืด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 
but I think
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
they call this love.
ตืด
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยก็ร้องคนเดียวได้นี่นะ
เดี๋ยววันไหนเสียงดีกว่านี้เดี๋ยวมาร้องให้ฟังเต็มๆครับเอาแนว
โอ้โห
ไปไปคนต่อไปคนต่อไป
เออคนต่อไป
อย่าเฮ้ยเฮ้ย
ยังยัง
ยังยัง
อุ๊ย
คนต่อไปใคร
หรือว่าเป็นการ spoil
คนต่อไปใครอ่ะ
คุณอย่าพึ่งดิ
ร้องเลยปะร้องเลย
เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น
คุณมั่วนะเนี่ยไม่ได้รู้จริงแน่
หรือว่าต้องแบบเดินเดินอย่างเงี้ยเดินตั้ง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 จะเป็นคนไหนคนต่อไปอ่ะเป็นว่ารอติดตามเนอะ cover project ก็คือเป็นเพลงที่แบบเพลงที่ความชอบส่วนตัวเลย
ใช่ครับ
มา cover กัน
ใช่ครับ
เฮ้ยน่ารักมากนะ ติดตามเรื่อยๆเลยก็ครบครบ สิบสอง เลยเนอะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ปล่อยไป สี่
สี่ครับ
อีก แปด
อีกแปด
อีกแปดเอออะไรอีกเอ่อ Buzzing Buzzing Japan
Oh yeah
โอ้โหนี่ก็หนุกมาก
ครับผมล่าสุดนะครับ พวกเราพาทุกคนไปทัวร์ Universal Studios Japan นะครับผม
เกือบตาย
ไม่ตายโคตรโคตรหนุก
หมายถึงหนุกหนานหนุกหนาน
Flying Dinosaur
โอ้โห
ชิวๆครับ เครื่องเล่นนี่ชิวๆหมดผมว่า
วันปลดล็อก
แหมคุณจ่างคุณไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นเลย
จางจางอธิบายเลย
ผมขึ้นครับ คือผมจะบอกว่าเครื่องเล่นนี่ผมเล่นได้หมดเอาจริงชิลมาก พี่อรันคุณนั่นแหละคุณไปขึ้นอะไรของคุณนะ
เออ
เออ
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวก่อนจะจะว่าจ่างไม่ได้เขาเป็นกัปตันนะฮะ
อ๋อเขาไม่กับตัน
ในเรื่อง
เออถูกแล้วเป็นกัปตันในเรื่อง
เออเรากลับมาเรื่องนี้ดีกว่าไหม
ได้ได้ได้
ไปทะเลแล้ว
ไม่คือคือบอกเลยว่าจ่างกับจินเนี่ยที่เขาไม่กล้าขึ้นรถไฟอ่ะเพราะว่าเขาคือเขาไม่มีพลังครับเขาเขาลืมกินเอ่อ Potae Paprika Cornae
เออ
เออคือเขาไม่ได้เอาไปที่ญี่ปุ่นไง
คุณโยงเก่งจริง
ผมไม่ได้โยงเก่งผมแบบผมผมกินจริงๆไง
กินจริงกินจริงครับ
อ่ะต้องต้องต้องให้ต้องให้ทีมเล่า
เดี๋ยวผมโยโยงมาเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวผมเล่าแล้วกันในฐานะที่เป็นตัวแทนสีเหลืองนี้เลยครับปาปริก้าครับผม
เออ
ว่าวันถ่ายทำนั้นมีอะไรสนุกบ้างคือพิมจะเล่าของพิมว่าพิมต้องพูด tagline ใช่ไหมก็คือเอ่ออะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้า แล้วผมก็พูดอย่างนั้นประมาณแบบสิบกว่ารอบสิบบวก เพราะว่า tongue twist หมายถึงว่าลิ้นพันกับคำว่าปาปริก้าอะไรเงี้ยก็สนุกดีเป็นบรรยากาศใหม่ๆที่ผมได้พูดไปด้วยแล้วผมก็ได้กินแบบขนมทั้งวันเลยวันนั้นก็สนุกมาก
สนุกมากเนอะพี่แบมก็ชอบแต่เด็กเหมือนกันเราก็ทานกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ผมยังไปถามน้องเขาอยู่เลยว่าเอ่อน้ำที่ในปาปริก้าที่เป็นสีม่วงคือน้ำอะไร
ผมรู้
สรุปมันคือน้ำ
ก็รู้เหมือนกัน
คุณทุกคนรู้ไหมอ่ะทุกคนรู้ไหมไม่รู้ไม่รู้ด้วยซ้ำคุยเรื่องอะไรกันอยู่
นี่งงนี่
ไอไอน้ำสีม่วงๆที่อยู่
ในซอง
อยู่ขวามือขวามื
อบนซองปาปริก้ารู้ไหมครับว่าน้ำน้ำอะไรฮะ
น้ำใจ
อ้าวมีคนยกมือ
กะหล่ำปี
มีคนยกมืออ่า
ชันมาก
ถูกไหม
ต้องถูกแล้วล่ะ
ถูกไม่ถูกแต่เราเถียงไม่ได้นี่
อันนี้เถียงไม่ได้ครับ
เถียงไม่ได้เลยฮะนั่งแถวหน้าเลยนะฮะ
น้ำอัญชัน
น้ำอัญชันเออเออเอ้าอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ฮะเพราะว่าทราบมาว่านี่คือครั้งแรกครับ มีหน้าของน้องๆอยู่หน้าซองเลยปริยา
สี่สิบสี่สิบปีมีหน้า
ผมต้องบอกก่อนว่าตอนที่แบบว่าพี่เขาเช็คเช็คงานมาว่าเนี่ยเราจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Useful Food ตอนแรกผมก็แบบค่อนข้างที่จะแปลกใจนิดหน่อยเพราะว่าก็เห็นว่าตั้งแต่เด็กเราก็ไม่รู้เลยว่าแบบเออมันแบบเขาใช้พรีเซนเตอร์ด้วยเหรอ
เออ
แล้วพอยิ่งรู้อยู่ว่าแบบจะมีหน้าเราอะไปแบบ print on pack อะอันนั้นคือแบบว่ายิ่งแปลกใจเข้าไปใหญ่เพราะว่า อันจริงก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับแล้วแบบเราไม่เคยเห็นแบบมันก็เป็นหน้าขนมอ่ะเป็นรูปขนมก็ไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดแบบมีหน้าแล้วเข้าไปแปะแล้วแบบว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไงแล้วอย่างหนึ่งก็คือแบบผมเห็นพ่อผมมากินแบบปาปริก้าเนี่ยมาตั้งแต่แบบตั้งแต่แบบผมเล็กๆแล้ว
โอ้โห
แล้วเนี่ยก็บอกป๊าไปว่าเนี่ยมีหน้าเน็กเดี๋ยวนี้จะกินต่ออยู่หรือเปล่า
เออ
นี่เขาบอก ป๊าไม่ตอบ
ป๊าป๊าไม่ต่อแต่ป๊ากินต่อ
ป๊ากินต่อ
เอ
เออ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้น่ารักมากต้องเลยถ้าเจอหน้าตัวเองขึ้นหน้ามาเลยนะแล้วก็โพสให้เพื่อนๆได้ดู
โอเค
เพื่อนๆก็ทำตามด้วยมาฮะ random กันเลยรูปแรกใครฮะ
เฮ้ย โปเต้ปาปริก้าคอนเน่
อ่า
ตี
น้องไทย
ผมเลยไหม
ใครเนี่ย
แล้วต้องมีต้องมีโปเต้ไหมครับ
มีไหมมีไหม
อาจจะ
หรือว่า
ไม่เป็นไร
ทำท่าทำท่า ทำท่า
เฮ้ยอ่ะมาตามดิเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนทำตามดิ
เป็นไง mini heart ใช่ไหม
ทำตามพอแล้วอย่าล้อผมนะพี่ขุน
เออเยี่ยม หันหน้ามาหันหน้ามาด้านหน้าหนึ่งสองสามเออ เดี๋ยวเดี๋ยวปาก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 เราต้องเหมือนด้วย
คุณต้อง
ปากเหมือนด้วย
อ้าปากด้วย
ใช่ใช่เอออ้าวอ้าวเออเอาแบบเหมือนยังเหมือนยัง เหมือนแล้วเหมือนแล้วโอเคเอาปรบมือให้พี่ใจ เยี่ยมมากโปเต้ผ่าน
โปเต้โปเต้
เอาเอาอีกสักสองแล้วกันอีกสักสองแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเล่นเกมกันลูกที่สองมาฮะ
ผมเดานะ
random
ผมว่า
เดาเป็น เอ เอ
ไอภู
บอกนะว่า
ไอภูไอภู
เอเอนี่ไง
นี่ไงน้ำสีม่วง
นี่ไงน้ำสีม่วงนะผมน้ำอัญชัน
น้ำอัญชัน
เออเอเอมาเลยขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้ามาเลยเออ เอ๊ ยิ้มแบบเฮ้ยเอเอเหมือนมาก
เอเอ
ทำปากปากต้องยิ้มด้วยนะปากต้องแบบยิ้มแบบ
ใช่ใช่อ่ะทุกคนหันหน้ามาจำจำลูกไว้หนึ่งสองสามเออ เยี่ยมมากโอ้โหแหม่แต่ละคนไม่ธรรมดาอีกสักรูปอีกสักรูปมา
อันนี้นะครับ
ผมว่าจังที
น่าจะมาร์ค
ผมว่าพีมาสุ
ผมว่า
ว่าเน็ก
พี่รัก
ผมว่ามาร์ค
พี่มาร์คพี่มาร์ค
มาคริสมาคริสมาคริส
พีมาสุ
นัฐกิจนัฐกิจ
เฮ้ยผมเดาถูก โอเค
ตามยงกรือ
องกรือ
ตอนนี้ตอนนี้ผมชอบมากครับพี่คริสตอนนี้ผมชอบมาก
พี่คริส
คริสอมกรือ
ได้ไหมวะ
เล็บยาวมาก
ได้ป่ะได้ป่ะเอาทุกคนพร้อมกันนะ
ทรงผมไม่เหมือนนะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เอากระ
เออองเก๊ะองเก๊ะ
สกูบิดูปับป่ะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาจริงๆถามเลยทุกคนมีมีใครไม่ไม่เอาเสียบนิ้วแบบนี้บ้าง
ไม่มีครับคือเป็น signature
signature
ของคอนเน่ทำได้เด็ก
เดี๋ยวเราให้โจทย์นะฮะโอเค แล้วคว้าออกมาก่อนเลยนะใครคว้าก่อนได้คะแนนนะ หนึ่งสองสามไอ้แป๊บหนึ่ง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 นะ
ไม่ไม่เขาให้หยิบนะไม่ให้จับมือนะ
พี่พี่
โอ้ ย
ผมว่า ช่วงนี้
แห้งหมดแล้ว
ช่วงนี้พี่ไทยแปลกๆนะเนี่ย
ไม่ไม่ผมกลัวเขาเล่นมุกไง
แหม
ผมกลัวเขาเล่นมุกไง
เฮ้ย thank you
หลังวันเกิดคุณมานี่คุณ
ถือว่าช่วยกันเป็นช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ยังไม่มีใครทำอะไรเลย
เขาชอบเล่นมุก
ใช่ นอกจากยังไม่มีใครทำอะไรเลย พี่แบมยังไม่ได้ให้โจทย์เลยนะฮะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเคโอเคมาฮะ เกมที่หนึ่ง
ดู
เออ เกมที่หนึ่งเกมที่หนึ่ง
เห็นแล้วพี่แบมเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโอเค
อ่ามา
พี่แบมพี่แบม set up ใหม่
set up ใหม่ set up ใหม่ถ้าพร้อมแล้ว ระหว่างกรอบกับอร่อยครับ พี่พีมและพี่คอปเปอร์โปเต้ครับ
ผม
ไปดูโปเต้อ่ารับไปก่อนเลยหนึ่งคะแนนนะ
โอเคครับ
คอปเอ่อ
อันนี้คือดวงล้วนๆ
กรอบนะฮะ
ไม่ล้วนๆดวงล้วนๆครับเร็วก็ไม่ช่วยด้วย
ใช่แล้วอ่ะต่อใส่กลับเข้าไปฮะ ใส่กลับเข้าไป มีแก้มืออีกรอบหนึ่งถ้าพร้อมแล้วปาปริก้าครับ
เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
ใครใครได้ใครได้
โฟมรถ
เออ
ปาปริก้าอยู่นี่เปล่า
เจอปาปริก้าปาปริก้า
เย้
กรอบหนึ่งอร่อยหนึ่งโอเค ดีมาก
โอเค
อ่ะเราไปกันต่อ
เสมอใช่ไหมครับ
เสมอฮะใช่ ไปด้านหลังได้เลย
ผมชนะคุณอยู่แล้วครับ
แน่ใจเหรอ
โอเค พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว คอนเน่ฮะ
จังสู้สู้จังเอาไม่ใช่อันนั้น
ปาปริก้าไม่ใช่
เปลี่ยนเปลี่ยน
จังไม่ใช่อันนั้น
โปเต้
เอาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้เอาเอาแต่โปเต้ไม่ต้องเอาปาปริก้า
บน
คอนเน่ คอนเน่อะไร คอนเน่อะไรถูก
เมื่อกี้ผมยังงงเลยว่าต้องหาอะไรนะ
คอนเน่ฮะ คอนเน่อ่ะ ใส่กลับเข้าไป แก้มือครับ แก้มือ จัง ครับ ตาเราแก้มือนะปาปริก้าครับปาปริก้า
เฮ้ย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 
โอ้โหใจเย็นใจเย็นก่อนจะแตกแล้ว
สู้สู้สู้
ไม่ถ้าถ้าทุกคนถ้าทุกคนดูอะไรจับได้ก่อน
ผมได้
ผมรู้ว่าทุกคนถ่ายไว้อยู่เพราะฉะนั้นเป็นเกมผมจับได้ก่อน
เป็นพี่
ใครเอาใครเอาลงออนไลน์ขอเป็น slow motion ด้วยขอเป็น slow motion ด้วย
ยังไงอ่ะคุณคุณจะปล่อย
อันนี้ไม่อยู่ในความคิดเลย
ไม่ปล่อยเหรอ
เอาใหม่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใหม่หรือว่าหรือว่ามีใครอยากยอมใครไหมฮะ
เออ
เป็นพี่ต้องยอมดิวะ
พี่อรันยอมดิยอมจังหน่อย
เป็น leader ไม่ใช่หรอ
เป็น leader ยอมมาเยอะแล้วนะเว้ย
น้องเล็กผมพูดถูกครับ
จริง
leader ที่ดีเป็นยังไงค่อยค่อยว่ากัน
คุณจะยอมผมไหมล่ะ
ไม่ไม่ก็เจ้ากันไป
ก็เจ้ากันไปเจ้ากันไปเจ้ากันเจ้าเหรออ่ะเจ้าเจ้าแปลว่าคนละหนึ่งคะแนนไปเลย
อ่า
อ่าโอเค คนละหนึ่งคะแนนเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเค
อันนี้
จบละจบละโอเคไปต่อ
จบละ จบไหม
ไปต่อ มาฮะ ระหว่างกรอบกับอร่อย พร้อมนะ คอนเน่ฮะ เย้พี่มาร์ค ใช่ไหม ถูกต้อง
ทำไมมันเร็วจังเลยอะ
แก้มือแก้มือแก้มืออีกรอบฮะมาสามสองหนึ่งโปเต้ครับ
เฮ้ย
เอ้
อ่า คู่นี้ไวจริง
จัดไป อร่อยหนึ่งคะแนน
เปอร์บอกให้มอง
ไปต่อใช่ครับไปต่อเลย
ไปต่อเสร็จแล้ว
ได้ มา
ไว
มาแล้ว
เฮ้ย
พ่อลูกพ่อลูกพ่อลูก
พอลูก
ฮอตไทยของน้องเอ
อ่านมาเยอะดูทรง
มาพี่ไทยพี่เอเอนะพร้อมนะปาปิก้าครับ
พี่เกอร์พี่เกอร์จะยอมน้องไหม
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เกอร์พี่เกอร์ยอมน้องเลยดิ
ทำไมคุณ
เอ
เฮ้ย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 
อ
เฮ้ยเราทีมเดียวกันเราทีมเดียวกัน
ไม่เป็นไร อะไรนะ เราทีมเดียวกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณทีมใครอ่ะ
เราทีมเดียวกันเราทีมเดียวกัน
เอ๊ยยังไงเอ๊ยยังไง
คุณคุณรู้ไหมครับว่านี่บัตนี่เอ
อ๋อ
เออ
มันไม่เรื่องของโชคชะตา
โอเค
มา
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอเอ อยากได้อะไร
ฮะ
ฮะ
โอ้ขอโทษ พี่แบบดูช่วยไปหน่อยนะโทษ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 อ่ะคอนเน่
อ๋อโอเคครับ
คุณสู้กันหน่อยดิเฮ้ย
เอ้ โอ้สูสีดูดีมาก
เสมอเลยว่ะ อ่า
สูสีดูดีมาก
สูสีดูดี
ไปต่อไปต่อ
สวยตรงที่เดิม
เอาไว้
ตากฝน
เบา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 
เปียกฝน
เบา
เธอก็ยังสวยดี
เธอ
มาจากไหน
เออมีเรื่องอะไรที่พี่แบงค์ไม่รู้ป่ะฮะ
เยอะเลยพี่
เหรอแบงค์ให้เราไปคุยกันหลังไมค์นิดนึงนะฮะ มาพร้อมฟังโจทย์นะ
ครับ
โอเค กรอบและอร่อยครับโปเต้ อ่ะ เออพี่ขุนพลนะจัดไป
คุณก็เก่งกันเนาะ
เดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดตาต่อให้
เอ้ย
โอ้ยต่อให้อีก
เดี๋ยวปิดตาแล้วปิดใจด้วยไหมฮะ
แหม
เดี๋ยวดูก่อนก็ได้พี่
อ่าโอเคได้ครับได้
อะไรอะมา
ได้ฮะคอนเน่ฮะ โอ้โหเปียวเปียว
ยอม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 
เฮ้ย
ยอมยอมให้ในเกมนี้หรืออะไรฮะ
ยอมเกมนี้เกมนี้เกมนี้
โอเคโอเค
ยอมไปข้างหลังดีกว่า
โอเคไปข้างหลังกันดีกว่า
เอา
มาฮะ
เอาอะไร เขาสนิทกันนะครับช่วงนี้ เพื่อนซีกัน
สุดท้ายแล้วนะ
ครับ
พี่ภูและพี่เน็กนะ
ครับ
โอเคปาปริก้าครับ
วันนี้มันจะเจอคุณจับอะไรกัน
มันมีจริงป่ะในนั้นอ่ะ
มันมีหาอะไรกัน
เดี๋ยวคุณหาอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยทำอะไร
อะไร
สักอันเถอะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
เราไม่มีเวลาเล่นเกมที่สองแล้วนะฮะ
ตั้งใจปะเนี่ยเฮ้ยคุยคุยหา
มันหายไปไหนแล้ว
หายหายากเลยเนี่ยไม่ยากเลยพี่นิก
เยี่ยมมาก
ไม่ผมจับแล้วผม
นี่ก็ยอมแทน
พี่ภูนำไปก่อน
คุณเอาไหนก็ได้หยิบหยิบไปก่อน
นะโอเค สุดท้ายแล้วสุดท้าย สุดท้ายสามสองหนึ่งคอนเน่ครับ
เมื่อมีการมองด้วยนะครับ
เอ๊พี่เน็กนะ
จบแล้วครับเกมนี้
เก่งมากแชมป์
ชนะครับ
ตายดิ
กรอบหรืออร่อยชนะครับ
ใครใคร
อร่อย
อร่อยครับ
ซ้ายหรือขวา
กรอบรับไปได้หกคะแนน
เฮ้ย
ส่วนอร่อยได้ไปหก เจ็ดคะแนน
อร่อย
อร่อยชนะฮะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห ยินดีด้วยกับอร่อยฮะ
พี่เหลือมาสิบสามนะ
อะไรนะ
แต่มันต้องเท่ากันดิ
เพราะว่ามันมีเสมอเมื่อกี้
อ๋อ
ใช่ปะเนี่ยอุ้ยเออมันมี
อ๋อ
เนี่ย
โอ้โห
ไม่ใช่เราทีมอร่อย ทีมกรอบเพราะใครอยู่ทีมกรอบส่งเสียงหน่อยแล้ว โอเคฮะ เพื่อชัยชนะในครั้งนี้สาม สอง หนึ่งจับเวลา
ไปสู้
โปะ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 ปอปะปะปอปะปะปะ
ปาปิก้า
POPACORN ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เอ้ยโจทย์โจทย์นี้ได้เหรอ โจทย์นี้ได้เหรอ
ฟ้าฝนเป็นใจ
POPACORN
วันนี้อากาศ
โปปาคอน
ใช่
โปปาคอนถูกต้องถูกต้องได้แล้วได้แล้วไปต่อ
เฮ้ยนี่คนมาเยอะมากเลย
เยอะมากเลย
แอคได้
คนน่ารักจังเลยวันนี้
เตาเตาเตาเออเออ
ต้นไม้ต้นไม้สี
ยูซูเตา
เขียว
โป
โป
ฟ้าสีฟ้าต้น
สูง
เขียว
ต้นไม้
สีเหลือง
yellow
โปโปโป
ตึก
บัส
มะม่วง
เขียวมี
โปโป
พี่แบม
โป
โป
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะเปอร์ช่วงนี้
โป
แบมแบม
สบายดี
โนโป
แดงแดงเตา
เออ
โปเตา
โป
เตาเดินเตาย่าง
โป
เต่าทอง
เต่าตองโปเต่าโปโป
เตาเตาพี่เตาพี่เตาถูกต้อง
ถูกต้อง
โอ้ยต่อต่อ
โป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 
โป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 
เออ
โป
มามาเฟบ้าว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 โปโปเธอเปลี่ยนให้มาฟ้ามาฟ้า
มา
โปโปเธอบอกว่าพี่
ทำไมของง่าย
ถูกยังครบยัง
โปโปโปเดี๋ยว
สามหรือสี่
นึกไม่ออกแล้วอ่ะโปโปโปนึกไม่ออกเลยอ่ะโปหายใจทิ้งเหรอ
เออ
ก๋วยเตี๋ยวราเมงอร่อยโป๊ราเมงเผ็ดร้อน
รา
ร้อนราเมงราเมงร้อน
โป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 
ราเมงร้อนมากเลยนะ
ปะโปโปโป
ออกเลยกินราเมงโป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 
กังฟูแพนด้า
โปโป
โปตื่นตอนเย็นไป
โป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 
ปุ๊บแช่ออนเซ็นกินราเมง
ห้าวิสุดท้าย
โปโป
โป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 
เผ็ดร้อนร้อนเผ็ด โอ้ย
ยากจริง อันนี้ยาก
โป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  spicy ราเมงไง
พี่ฮาร์ดลองมาเป็นผมไหม
ปรบมือกับพี่ไทยด้วย มันไม่ง่าย มันไม่ง่าย
แต่ว่าเมื่อกี้ผมแบบ ผมเนี่ย
สี่เหรอ อะไรนะ
เอ้ยสี่ป่ะวะ
เมื่อกี้เหรอ
สี่สี่สี่
อ๋อ
จริงป่ะเมื่อกี้กี่
ผมชนะ
พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว ต้องทำให้ได้นะ นี่นี่นี่อ้าวช่างภาพมาแล้ว
ผมเห็นยังไม่เริ่มก็เริ่ม
อันนี้คุณอะไรอ่ะ คุณเอาเลยเหรอ
คุณอะไรเป็นตากล้อง
แต่กล้องท่านหนึ่งโอเค นี่ ลูกพ่อ ลูกพ่อ โอเค
ยังยังไม่เริ่มใช่ไหม
ยังครับยังอ่ะถ้างั้นเริ่มเริ่มเริ่มเลยนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยไทยจมูกรูแบบว่ากว้างมากเลยอ่ะ พี่ฮาร์ดมากับใครครับ
กล้องกล้องตัดตัดสลับให้หน่อยฮะกล้อง
คนใต้
จะมาอยู่ดีจะมาตึงอะไรกันตอนนี้
ทำไมยากจังเลยอ่ะ เออมันยากอ่ะเอาจริง
หมดเวลา
เดี๋ยวนะครับ ผมฟ้องคุณได้ไหมเนี่ย พี ดี พี เอ คูณสิบเนี่ยคุณสองรูจมูกผมเนี่ย
พี ดี พี เอ คูณสิบเลยเหรอเออใกล้ขนาดนี้
คุณต้องเต้นกันแล้วแหละ
พี ดี พี อาจจะคูณสิบฮะ แต่ว่าเต้นโปบาคอนอ่ะคูณพันครับผม
หนัก
นะทำภารกิจไม่สำเร็จนะฮะ โปปาคอนพันเปอร์เซ็นต์พร้อมไหมฮะ เอาแบบเต้นแค่ทีมแพ้หรือว่าทีมชนะด้วย
แค่ทีมแพ้
แพ้ดิ
โหบีอาร์ตพูดมาอย่างนี้ผมว่าเราขัดเขาไม่ได้แล้วแหละครับ
เออ
โหคุณแบบไม่ได้แล้วป่ะ
เราต้องรับฟังเสียงเขาครับ
แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเรายอมก็ได้ คุณพวกคุณนั่งเต้นก็ได้
อ่า แต่ผมกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้แต่พวกคุณต้องพันเปอร์เซ็นต์
ได้ ผมบิวได้
อ่าผมแบบ
ได้
ผมแอดได้
แล้วแต่ครับอยู่ที่ใจ
เออ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว music มา เฮ้ย อันนี้ อันนี้มันปกติ เอาแบบพันเปอร์เซ็นต์ไปเลย เร็วอีกเร็วอีก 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 เพลงไม่เร็วแต่ท่าต้องเร็วท่าเร็วเลยพันเปอร์เซ็นต์มา
ไม่ ยังไม่ถึงเท่านั้นอีกเหรอ
โปเตป้า
มาต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
เอ้ย โปเตป้าโอ้ย
โอเคน่ารักมาก
อันนี้เปิดลูปป่ะครับเนี่ย
โปปคอร์นผมหายไปไหนอะ
เปิดรูเปิดรู
นึกว่ารอท่อน
ลูกมาก
โปปคอร์น
ต่อไปอยู่
ท่อน
อ๋ออยากอยากทอดอยากอ่ะงั้นงั้นเอาเป็นแบบ
ท่อนนี้ไม่มีอะไร
a cappella เลยก็ได้อ่า
อ่า
ร้องเอง
อ่ามา
ใช่จัดเลยฮะ
สร้างงานสร้างอาชีพ
จริงๆเลย
เออเอาถือว่าภารกิจไม่สำเร็จนะใช่ไหมฮะ แต่ว่าแน่นอนเล่นกันอย่างสนุกสนานนะฮะ ทีมกรอบและทีมอร่อยครับ ปรบมือกันทั้งสองทีมเลย